ชอบเอา
เอิงเอยไม่โรรีรำไรเอยหาคนรักใจนี้ สมัครเอยรักนวลน้อง
ไปพี่รีบไป
เดี๋ยวค่อยไป
เอาไหมอ่ะ
รอเขาลำแป๊บ
อ้าว
เหมวัต ราชรถแห่งสารวิน ผู้มีใจรักต่อสุรัตวดี เขาปิดบังตัวตนไม่ให้สุรวดีรู้ว่าแท้จริงแล้วเขาคือราชโอรสบทบาทการแสดงจากพระเอกนฤพลพรทวีครับและตลกเสมอและตลกถาวรพรทวี
บรรยากาศ
เป็นไงพี่
น่าได้กาแฟสักแก้วเนาะ
มึงตื่นยังเนี่ย
นี่ไงตื่นทำแล้ว ตื่นทำจริงๆอ่ะ
ขอบคุณความรักความเมตตานะครับผมที่มีให้กับศิลปินในทีมงานของบ้านพรทวีนะครับผม
ใช่
ใครที่มาดูลิเกวันนี้นะครับผมขอให้ร่ำรวยให้ถูกหวยรางวัลที่1กันทุกคนเลยนะครับผม
ฝากไว้ด้วยนฤพลพรทวี
ครับผม
มีงานครั้งหนึ่งคราใดไว้ใจ
ทีมงานของเรานฤพลพรทวีครับผม
รับรองไม่สุกเอาเผากิน
ใช่ครับผมด้านหน้าเวทีเต็มร้อยอยู่แล้ว
ไม่ว่าจะปีไหนๆเราก็แสดงเต็มที่
ใช่พี่
ยิ่งวันนี้เรื่องนี้เรายังแทบไม่ได้เล่นเลย
ครับผม ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะครับผมให้ร่ำรวยร่ำรวยครับ
เราชมผลงานการแสดงครับจากพระเอกนฤพลพรทวี